สวัสดีครับวันนี้เดียวก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เดียวจะพาไปดูวิธีการทำซ่อมปั้มน้ำครับโดยที่ปั้มน้ำที่เรา น้ำหมดแท้งแล้วเสียงก็จะดังอืดอย่างเงี้ยครับตลอดเวลาก็คือมีไฟเข้าแต่น้ำไม่มีทีเนี้ยมันก็คือจะเกิดการไหม้อันนี้เป็นตัวของพัดลมนะครับผมแค่เอาหยิบมาให้ดูเฉยๆเนี่ยตรงนี้เขาจะละลายหมดครับ ถ้าเวลาเขาไหม้นะครับตรงนี้จะละลาย เราไม่ต้องไปซื้อปั๊มใหม่นะครับเราเอาตัวเนี้ยในกระปุกครับ ไปเปิด แล้วเราก็ไป ที่ร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับซื้อตัวนั้นตัวเดียวครับไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่บางท่านไม่รู้ครับไปซื้อปั๊มใหม่ ตอนนี้200วัตต์ของมิตซูก็น่าจะอยู่ 6,000 แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวครับ ไม่กี่ตังค์หรอกครับรวมค่าช่างด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยครับว่าเป็นยังไง ครับอันนี้ก็ไม่ ซื้อมาเปลี่ยน โอเคครับอันนี้คือเสียงของปั๊มที่กำลังทำงานอยู่นะครับหลังจากที่เขาไม่ได้ทำงานมานาน นะครับเสียงจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะตัดพอน้ำเต็ม ระบบแล้วเขาจะตัด กดน้ำในบ้านให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะลองเทสการใช้น้ำในบ้านดูนะครับ นะครับพอใช้น้ำในบ้านก็จะดัง ปิดก็คือ ทำงานปกติแล้วครับเรียบร้อยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ